ใส่พริกโกน ใส่กระเทียม อุ๊ย บอกเลือกก่อนเดี๋ยวเมียว่าอีก ใส่มะเขือ มะกอก ใส่มะละกอ แค่นี้ก็น่ากินแล้ว น้ำตาล ชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี้อร่อยจังเลย อร่อย มะเขือเทศ มะนาว น้ำมะขาม ส้มตำจ้า ส้มตำ
อุ้ยลูกชิ้นไหมลูกชิ้น เดี๋ยวลูกชิ้นก่อน
ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นร้อนร้อนคนทำก็หล่อนะครับ ลูกชิ้นก็ใหม่นะครับ <laughs>
ไม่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 
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่
กำลังดีเลยดูสิกำลังกรอบเลย
อืม ไม่มีใครทำได้แบบเนี้ย
เขาทำดีกว่านี้
เออไม่ได้ทำดีๆอ่ะ
สุดท้ายพระเอกของเรานะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใช่ตำซั่ว จะไงไหมวะหิดจะไงไหม
จะกัง
อุ้ยหอมปลาร้ามากเลย ดูสิดูสิทุกคน
บอลฮอนบอลฮอนโมเนอร์โมเนอร์ ลูกเข้ามาแล้ว
ไม่ขาย หมด <laughs> กินหมด
ลูกเข้ามารอเต็มร้านเลย
พอแล้วหิวแล้วจะคลุกไปถึงเมื่อไหร่นะ
น้ำไหลไหล น้ำไหลไหล น่ากินไหมครับป่ะไปกินบอลฮอ กินลูกชิ้นก่อนดูสิโอ้ อืมเจอไหมครับ กรอบมากเลย อืมอืมเฮ้ย กินลูกชิ้นเสร็จ กิน อืม อืม อร่อยมาก น้ำปลาร้านี่ก็อร่อยมากไม่ใช่สปอนเซอร์นะเนี่ยอร่อยจริงๆ อืม อืมอืม เหมือนทนใช้ช้อน กินเหมือนคนไทย อร่อยมากทุกคน อืมอืมอืม